วันนี้ผมเอาไมค์ลอยที่รับสัญญาณได้ไกลที่สุดเท่าที่เคยได้รีวิวมาจะเป็นจริงไหมเดี๋ยวมาทดสอบกัน ไมค์ลอยที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะครับจาก อี สาม อันนี้เป็นรุ่น ที อาร์ แปดศูนย์สอง นะครับทางบริษัทระบุมาว่าไมค์ชุดนี้รับสัญญาณได้ถึงสามร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าจะจริงหรือเปล่าและมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มาว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับอุปกรณ์ที่ทาง อี สาม มีมาให้นะครับก็จะมีหนึ่งเลยนะครับถ่านหนึ่งแพ็คนะครับชุดย้ายเสาสองเส้นนะครับกันกิ้งสองอันปลั๊ก เอ ซี หนึ่งเส้นนะครับแจ็ค mono หนึ่งเส้นนะครับและก็ยังมี rack นะครับให้สำหรับเก็บอุปกรณ์อีกหนึ่งใบนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเครื่อง receiver นะครับแล้วก็มีไมค์สองตัวนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์กันก่อนนะครับรูปลักษณ์ของไมค์นะครับจะสลักเป็น อี สาม รุ่น ที อาร์ แปดสองศูนย์ นะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียม นะครับมีหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงปริมาณแบตเตอรี่แสดงช่องความถี่ที่ใช้งานนะครับตรงนี้ยังเป็น ไอ อาร์ อยู่นะครับต้องเอาหน้าจอไป sync กับตัวเครื่องนะครับถึงจะย้ายความถี่ได้นะครับตัวนี้ใช้เป็นถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับหัวไมค์นะครับเป็นแบบ cardioid นะครับตัวนี้เป็นแบบหน้า contact นะครับแกะได้นะตัวนี้นะครับพัฒนามาแล้วนะเรื่องการสัมผัสของ contact นะครับจุดนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นแง่งแบบนี้นะครับอาจจะทำให้หักหรือว่าหลวมได้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบสปริงกดแล้วนะครับการสัมผัสหน้า contact ก็ดีเลยทีเดียวคราวนี้นะครับสำหรับปุ่มกดนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าต้องการเปิดให้กดปุ่ม ด้านล่างเลยนะครับมันจะบอก Channel สอง ช่องความถี่แล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่นะครับอ่ามาดูเครื่อง receiver กันนะครับสำหรับรุ่น ที อาร์ แปดสองศูนย์ นะครับอ่าหน้าตาก็จะมีประมาณนี้เลยอันนี้เป็นไมค์ระบบ ไอ อาร์ นะครับถ้าต้องการสแกนหรือว่า sync นะครับก็เอาตัวหน้าจอมาสแกนตรงนี้นะครับขยับมานะครับก็จะมีปุ่มนะครับ select อ่าแล้วก็ sync นะครับแล้วก็มีหน้าจอตัวนี้นะครับถือว่าเป็นไมค์กึ่งดิจิตอลได้เลยนะครับกดปุ่ม select นะครับเข้าที่หน้าจอถ้าต้องการปรับที่ Channel A ก็กดปุ่ม select ที่ Channel A นะครับถ้าต้องการปรับที่ Channel B ก็กดปุ่ม select ที่ Channel B ให้หน้าจอสีฟ้าขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะทำให้ดูฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าทั้งสองโปรแกรมทั้งสองฝั่งมันจะเหมือนกันนะครับกดปุ่ม select กดตรง volume switch ตรงนี้ นะครับอ่ากดเข้าไป จะมี Channel นะครับอ่า Channel ทั้งหมดให้ถึงยี่สิบสอง Channel นะครับสำหรับหนึ่งช่องไมค์ นะครับต่อไปเป็นจูนนะครับคือสามารถปรับความถี่ได้เลยนะครับว่าต้องการความถี่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้มันจะเริ่มตั้งแต่หกเก้าหกนะครับไปจนถึงเจ็ดศูนย์สอง นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนด้านหลังนะครับเมกะเฮิรตซ์เนี่ยก็กดหมุนที่ volume switch นะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับและก็ยังมีตัว Equalizer หรือว่า อี คิว ภาษาบ้านๆเรานะครับตัวนี้สำหรับมิกเซอร์ใครที่ไม่มี low cut นะครับสามารถทำ low cut ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีความถี่ตั้งแต่ยี่สิบห้าเฮิรตซ์นะครับหกสิบสามร้อยเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ยังสามารถ boost เสียงแหลมได้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบเสียงซิบซิบใสๆก็สามารถ boost ได้เลยนะครับอ่าต่อไปเป็นการเลือกภาษานะครับ มีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับสองภาษานี้นะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหน้าจอนะครับ มาดูเรื่องเสากันบ้างคราวนี้นะครับ เรื่องเสานะครับตัวนี้เป็นระบบสี่เสานะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเสาสัญญาณรับสัญญาณไมค์จากตัวส่ง อันนี้จะเป็นตัวส่งนะอ่าอันนี้เป็นตัวรับคลื่น เอ เอฟ หรือว่าคลื่นวิทยุเนี่ยที่ส่งออกจากตัวไมค์นะครับ มันจะกระจายถ้าเป็นงาน indoor ก็จะฟุ้งไปยังผนังเป็นอะไร เพื่อจะมาถึงตัวเสาสัญญาณนะครับ อาจจะเกิดการหักล้างทางเฟสของเสาไมค์นะครับ อาจจะมีเสียงคลึกคลักคลึกคลักหรือว่าสัญญาณหลุดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นสี่เสานะครับ จะตรวจจับสัญญาณว่าตัวไหนแข็งแรงที่สุดนะครับ ทาง receiver นะครับจะสับเสาทันทีนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเสา A มีปัญหาเรื่องความ drop ของสัญญาณต่ำลงนะครับ ทาง receiver ด้านในเครื่องก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้งานเสา B นะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับไมค์โปรโรเทคนะครับ ในราคาไม่เกิน หมื่น บาทนะ ได้ตัวนี้นะครับ ส่วนมากที่เป็นระบบใหญ่ๆ แบบนี้มันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่น บาทนะครับ อ่าด้านหลังภาค output นะครับ ก็ยังมี เอ็กซ์ แอล อาร์ มาให้ทั้งหมดแบบ สาม รูปแบบนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ หนึ่ง สอง นะครับ หรือว่าจะเสียบเป็นอ่าเส้นเดี่ยวนะครับ ออก สอง ไมค์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เลี้ยงเครื่องได้ ผมแอบบอกหน่อยนะ ว่าตัวนี้นะครับที่ผมแอบแกะดูนะครับ ตัว receiver ควบคุมเสาไมค์นะครับ จะเป็นชุดใครชุดมันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสาไมค์หรอกแน่นอนนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการ sync สแกนไมค์กันบ้างคราวนี้นะครับ สมมุติว่าผมได้ความถี่ที่ผมต้องการคือ หกเก้าสี่จุดห้าห้าศูนย์ นะครับ ผมต้องการ sync ตัวไมค์กับตัวเครื่องเข้าด้วยกัน ผมก็กด sync นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เอา ไอ อาร์ ของตัวไมค์มาจ่อกับตัวเครื่อง ได้ได้แล้วอ่ะ ดูนะครับ สมมติว่าผมเดินพูดออกมานะครับ เสาไมค์จะทำการเปลี่ยนเสานะครับอ่าในตัวเครื่องจะทำการหักล้างเฟสทางเสาไมค์นะครับ เพื่อให้อีกเสารับสัญญาณได้ดีที่สุดนะครับ ตรวจสอบและก็ดักสัญญาณนะครับ สัญญาณความถี่ที่เป็นซ่าเสียงน้อยอย่างเงี้ยมันจะตัดออกได้หมดเลยนะครับ การเปลี่ยนเสาไม่มีเสียงคลึกคลักคลึกคลักแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปลองเสียงกัน
เสียงที่ได้ยินอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นเสียงไมค์จากแบรนด์ อี สาม นะครับ คือค่าย โปรโรเทค นะครับ รุ่น ที อาร์ แปดสองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ต่อเสียงจากไมค์เข้ายังกล้องนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มวัดระยะกันนะครับ เราจะทำการวัดระยะจากหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ต่อไมค์ นะครับ เข้าไปยังกล้องนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวัดระยะกันนะครับ จุดแรกนะครับ ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ เช็คเช็ค ไมค์ A ไมค์ B ทดสอบ ทดสอบ ได้อยู่ นี่เป็นระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เช็คทดสอบไมค์ A เช็คทดสอบไมค์ B A B A B สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ระยะต่อไป ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ทดสอบทดสอบไมค์ A ทดสอบไมค์ B ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค ขอบคุณครับ ระยะสองร้อยเมตร ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ระยะสองร้อยเมตร ไมค์ B ไมค์ A ทดสอบทดสอบ ระยะต่อไปครับ ระยะสองร้อยห้าสิบเมตรครับ ไมค์ A ทดสอบ ระยะสองร้อยห้าสิบเมตร ไมค์ B ครับ ทดสอบหนึ่ง สาม สี่ ได้ยินไหม อ่ะระยะต่อไปครับ ระยะสามร้อยเมตร ทดสอบทดสอบ สามร้อยเมตรทดสอบ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ระยะสามร้อยเมตร ถือว่าสัญญาณเริ่มขาดหายนะครับในบางช่วงนะครับ เช็คเช็คทดสอบไมค์ A เช็คไมค์ B สัญญาณเริ่มขาดแล้วอ่าอันนี้เป็นระยะสามร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้เป็นระยะสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับสัญญาณเริ่มขาดหาย นะครับถ้าอยากได้ไกลกว่านี้ต้องข้ามฝั่งลาวแล้วนะครับครั้งต่อไปผมจะเอาไมค์นะครับข้ามไปยังฝั่งลาวเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมจะเอาไมค์นะครับ เอาตัวเครื่องไว้ตรงนี้นะครับและผมจะเอาตัวไมค์ลอยเนี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับถ้ายอดวิวเราถึงนะครับ
ถึงล้านวิวนะ
อ่าล้านวิวล้านวิวอ่านี่คือแลนด์มาร์คนครพนมนะครับจากหน้าร้านก็ประมาณ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเมตร นะครับสัญญาณก็ ขาดหายนะครับถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบคิดว่าจะถึงไหมถ้าถ้าข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว อ่าเอาตัวเครื่อง receiver ไว้ไว้ตรงนี้นะครับส่วนตัวไมค์เราจะข้ามไปยังฝั่งลาวเนี่ยถ้าอยากชมก็ดันให้มันถึงเท่าไหร่นะ
ล้านวิว
ล้านวิวเออล้านวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวไมค์เนี่ยไปอยู่ฝั่งลาวเลยนะครับเดี๋ยวกลับร้านกันสรุปเรื่องระยะกันก่อนนะครับตัวนี้สามร้อยเมตรนะครับก็ได้จริงนะครับตามที่บริษัทระบุมานะครับแต่ว่าเรื่องอสภาพอากาศเรื่องการสัญจรของรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับอาจจะมีส่วนทำให้สัญญาณมันหลุดหรือว่าขาดหายได้นะครับในระยะสามร้อยเมตรส่วนในคลิปที่เราทำนะครับท้องฟ้าค่อนข้างครึ้มหน่อยนะครับอ่าฝนกำลังจะตกนะส่วนเรื่องระยะนะครับจากหน้าร้านไปถึงแลนด์มาร์คนครพนมก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เมตรนะครับผมก็ไปถึงแลนด์มาร์คนครพนมก็ประมาณเกือบสี่ร้อยเมตรนะครับสัญญาณก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะขาดขาดหายหายส่วนตัวไมค์นะครับการรับส่งสัญญาณนะครับจะเป็นแบบ True Diversity นะครับก็คือการ
ตรวจจับสัญญาณนะครับเสาไหนดีสุดก็คือเอาเสานั้นนะครับส่วนเรื่องเสียงนะครับกับน้ำหนักไมค์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ได้ระบบ True Diversity นะครับส่วนมาก True Diversity เนี่ยจะอยู่ในระดับไมค์ที่ราคาหลักหมื่นอัพอยู่แล้วแต่ตัวนี้ราคามันไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับได้ทั้งตัวไมค์ปรับช่องสัญญาณความถี่ได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง เป็นไมค์แบบ สี่ เสานะครับ True Diversity แบ่งเสาเป็นอิสระเลยนะครับควบคุมอย่างอิสระนะครับแล้วก็มี อี คิว นะครับปรับแต่ง อี คิว ได้ในตัวเครื่องนะครับเลือก Channel ปรับความถี่ได้นะครับอ่าใครสนใจก็มาดูคลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับถึง หนึ่ง ล้านวิวนะครับผมจะเอาไมค์ข้ามไปลองที่ฝั่งลาวนะครับตัวเครื่องอยู่ฝั่งไทยตัวไมค์อยู่ฝั่งลาวใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่ เอ ที เครื่องเสียงเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เอ ที Audio Official ด้วยเลยกันนะครับสวัสดีครับ